สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถถังรถหรูรถสปอร์ต หรือแม้แต่ยานพาหนะทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนรักเครื่องยนต์หรือชอบดูเรื่องราวของยานพาหนะแปลกใหม่ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่น่าสนใจที่สุดจากฝรั่งเศส นั่นก็คือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ รถถังหลักที่ถูกพัฒนาโดยประเทศฝรั่งเศสหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสามารถรอบด้านในการต่อสู้ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เริ่มพัฒนาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้เป็นรถถังหลักสำหรับกองทัพฝรั่งเศสหลังจากประสบการณ์ในสงครามโลกครั้งที่สอง ในตอนนั้นหลายประเทศในยุโรปกำลังพัฒนารถถังรุ่นใหม่ของตัวเอง ฝรั่งเศสจึงเริ่มออกแบบรถถังที่มีแนวคิดว่าต้องเน้นความเร็วความคล่องตัวและอาวุธที่มีพลังการทำลายสูงแทนที่จะใส่เกราะหอหน้าเพียงอย่างเดียว เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ถูกผลิตครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก โดยมีการผลิตต่อเนื่องจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยระหว่างนั้นมีการอัปเกรดหลายครั้ง รวมทั้งรุ่นย่อยต่างๆ เช่น เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ บี เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ บี สอง และรุ่นพิเศษสำหรับภารกิจต่างๆ หนึ่งในจุดเด่นของ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ คือการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบแรงดันสูง ซึ่งมีพลังในการเจาะเกราะได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคนั้น ใช้กระสุนแบบฮีทที่สามารถเจาะเกราะได้ถึง สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และยังมีปืนกลขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับป้องกันทางอากาศ และปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ถึงแม้ว่า เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ จะมีเกราะที่ไม่หนาเท่ารถถังจากบางประเทศ เช่น ที เจ็ดสิบสอง หรือ Leopard สอง แต่การออกแบบที่เน้นความเร็วทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว มีความเร็วสูงสุดประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งข้ามภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้ดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในพื้นที่ขรุขระ และเครื่องยนต์ดีเซลฮิสปาโนซุยซา เอช เอส หนึ่งร้อยสิบ ขนาด สิบสอง สูบให้กำลังสูงสุด หกร้อยแปดสิบ แรงม้า ซึ่งเพียงพอในการเคลื่อนที่ทั้งในสนามรบและถนนปกติ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ไม่ได้ถูกใช้งานเพียงแค่ในฝรั่งเศสเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ เช่น ซาอุดิอาระเบีย กรีซ สเปน ชิลี เวเนซุเอลา และอีกหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งบางประเทศยังใช้งานอยู่ในรูปแบบอัปเกรดจนถึงปัจจุบัน แม้จะไม่ใช่รถถังที่มีเกราะหนาแต่จุดแข็งของ AMX สามสิบ อยู่ที่ความสมดุลระหว่างอาวุธความเร็วและความสามารถในการซ่อมบำรุงที่ง่าย และราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับรถถังตะวันตกอื่นๆ สำหรับใครที่สงสัยว่าในปัจจุบัน รถถัง AMX สามสิบ ยังสามารถหาซื้อได้หรือไม่คำตอบคือได้ครับ แต่ส่วนมากจะเป็นรถถังที่ปลดประจำการแล้ว และถูกขายให้กับนักสะสมบริษัทเอกชนหรือพิพิธภัณฑ์ ราคาของ AMX สามสิบ ในตลาดมือสองขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานและรุ่นย่อย แต่โดยเฉลี่ยแล้วราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าแปลงเป็นเงินบาทไทยในตอนนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านบาทถึง ยี่สิบเก้า ล้านบาทโดยประมาณ ถ้าเป็นรุ่นที่ยังสามารถวิ่งได้จริง พร้อมระบบเครื่องยนต์ครบราคาก็จะอยู่ในช่วงบน แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ใช้โชว์ในพิพิธภัณฑ์ หรือไม่มีระบบขับเคลื่อนราคาก็จะถูกลงมา นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งภาษีนำเข้าและค่าปรับแต่งที่ต้องนำมาคิดรวมอีกด้วย โดยเฉพาะถ้าใครในไทยคิดจะนำเข้ารถถังเหล่านี้ ต้องได้รับอนุญาตจากกระทรวงกลาโหม และผ่านขั้นตอนทางกฎหมายอย่างเข้มงวด แม้ว่า AMX สามสิบ จะไม่ใช่รถถังที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ แต่ก็ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการทหารยุคสงครามเย็น ที่ผสมผสานระหว่างวิศวกรรมฝรั่งเศสและแนวคิดการต่อสู้เชิงรุกแบบยุโรป สำหรับนักสะสมหรือผู้ที่ชื่นชอบยานยนต์แนวทหาร รถถังรุ่นนี้ยังคงเป็นที่ต้องการและได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์ และอาวุธยุทโธปกรณ์ ถ้าคุณชอบรถถังเก่าๆที่มีความคลาสสิกมีดีไซน์ที่แตกต่างและยังมีประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำ AMX สามสิบ ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรศึกษา และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ AMX สามสิบ รถถังจากฝรั่งเศสที่ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การทหารของโลก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land เพื่อไม่พลาดเนื้อหายานยนต์หายากจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ